Mazda 2นะครับไฟ i-stop โชว์เดี๋ยวเรามาเช็คอาการกันว่า เกิดจากสาเหตุอะไร Mazda 2 Skyactiv เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตอนนี้ เราไปดูปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสแกนโปรแกรม Mazda เลยนะครับ โอเค DTC TCM ก็คือ Transmission นะคือเกียร์นะครับ PCM ก็คือกล่องคุมเครื่องยนต์ เรามาดูตรงนี้จะมีรหัสโค้ดขึ้น เป็น P0A8D นะครับ Power Module System Volt Low ก็คือระบบไฟแรงดันไฟควบคุมโมดูลต่ำทำให้ไอตัวเซนเซอร์ capacitor เนี่ยทำงานแบบผิดปกตินะครับ ฟ้องขึ้นกล่อง ทีนี้แก้ไขปัญหายังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขปัญหาเลยครับโอเคตอนนี้เราทำการแก้ไขเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วครับ เดี๋ยวเรารีเซ็ตตัวไฟ stop แล้วก็ลองทำการทดสอบออกวิ่ง โดยทดสอบระบบ i-stop เวลาหยุดรถ นี่นะครับโค้ดผมกำลังจะทำการรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ต DTC นะครับโอเคทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวโมดูลก็ขึ้นเป็น Powertrain Control Module เป็นสถานะปกติ ขึ้น none นะครับ none โอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับโอเค ตัวไฟแสดงสถานะผิดปกติของ i-stop ก็ดับลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองออกวิ่งดู แล้วก็ทดสอบตัวแรงดันไฟที่จะไปโมดูลว่ากี่โวลต์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่โวลต์นะครับ ความร้อน Engine Coolant อันนี้โวลต์แบตเตอรี่ก็อยู่ 13.9 โวลต์ มาดูเป็นกราฟกันนะครับโอเค ตัวกราฟแบตเตอรี่ ที่เป็นโวลต์นะครับ เป็นตัวนี้ ตัวสีฟ้า 13.7 ถ้า แรงดันไฟดีเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องดู แรงดันไฟก็จะสูงขึ้น โอเคครับ ตอนนี้ระบบทำงานปกติแล้วนะครับ ตัวไฟก็รีเซ็ตดับลงแล้ว นี่เป็นกราฟเซ็นเซอร์ต่างๆแบตเตอรี่ 14.9 โวลต์ก็คือ ปกติแล้ว โอเคถ้าเราส่งงานเลย